สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันนะครับกับ Autobahn Thailand นะครับผมผมชิด Autobahn นะครับวันนี้บอกเลยว่าอย่างที่เห็นนะครับ รถ EV ตอนนี้บอกเชื่อเลยครับว่าทุกคนไม่มีใครไม่รู้จักรถ EV นะครับผมชาว Autobahn นะครับมีใครขับรถ EV บ้าง และรู้ไหมครับว่าตัวแบตเตอรี่ของตัวรถ EV เนี่ยหรือรถไฟฟ้าที่เราขับขับกันเนี่ยตอนนี้ที่ฮิตกันสุดๆเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหน โอเคไม่พอนะครับเดี๋ยวเราบอกเลยว่าที่วางของสินค้าตรงนี้ก็เพื่อสำหรับรถรถ BYD เฉพาะแล้วก็ตัวป้องกันเขาเรียกว่าเป็นตัวป้องกันแบตเตอรี่ด้านล่างมันนั่นเอง อันนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่ามาจากแบรนด์Blaupunktนะครับก็คือเป็นแบรนด์จากเยอรมันเลยนั่นเอง ข้อดีของเขานะครับเขาเรียกว่าเป็นเป็นตัว sub tank อลูมิเนียมนะครับอีกชื่อนึงนะครับคือ Underguard ในที่เรารู้จักกันนะครับผมก็บอกเลยว่าข้อดีของเขาเนี่ยมีมากมายหลายอย่างนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยสิ่งที่เขาผลิตขึ้นมาเป็นตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นอลูมิเนียมเขาเรียกว่าน้ำหนักเบามากๆแล้วก็ข้อดีของเขานะครับตอนนี้ที่เป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าอะไรที่มันจะเข้ามาใต้ท้องรถเราบ้าง หรือว่าเป็นเราไปโดนแบบพวกหินเศษกรวดหรืออะไรต่างๆนะครับผมตัวนี้ก็คือสามารถได้ป้องกันได้อย่างดี แล้วก็ข้อดีของเขาก็คือน้ำหนักเบานะครับผมแล้วก็ไม่ขึ้นสนิมง่ายๆ แน่นอน แล้วก็ทนทานต่อการที่เราจะปกป้องด้านล่างนั่นเองไร้กังวลเรื่อง warranty ก็คือสามารถเขาเรียกว่าไม่ได้ปัดแปลงตัวรถเลยแม้แต่นิดเดียวเดี๋ยวเราไปดูวิธีติดตั้งกันครับว่าเป็นไงครับผมไป step แรกเราต้องถอดใจกันก่อนเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าถอดน็อตกันก่อนนะครับก็คือถอดจากน็อตตัวเดิมของมันเลยตำแหน่งเดิมทุกอย่างนะครับผม เริ่มมาแล้วครับตอนนี้กำลังเริ่มกันแล้วครับผม ก็บอกเลยครับตัวนี้ตัวเดิมของตัว BYD นะครับเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นพลาสติกที่แบบว่า อย่างที่เห็นนะครับกองแก๊งเห็นไหมเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่เป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูด้านอันนี้จะเป็นเฉพาะด้านหน้านะครับที่เราต้องเปลี่ยนใหม่ต้องถอดออกมาแล้วก็เปลี่ยนชิ้นใหม่เข้าไปส่วนด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นแบตเตอรี่เลยไม่สามารถถอดมาได้เดี๋ยวเราจะเสริมเข้าไปอีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นยังไง ยังไง ยังไง แข็งแรงทนทานนี่นะครับข้อดีของเขาเรียกว่าแบรนด์Blaupunktที่เขาเรียกว่า Underguard ของเรานั่นเองแล้วก็ข้อดีของเขานะครับนี่ รูน็อตไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นทุกอย่างใช้รูเดิมหมดแล้วก็แข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิมแน่นอนดูจากวัสดุนะครับดูจากสีดูจากอะไรก็คือปกปกป้องส่วนด้านล่างของเขาเรียกแบตเตอรี่รถยนต์แล้วก็ส่วนด้านเขาเรียกว่าทั้งทั้งแถบเลยตั้งแต่ด้านล่างถึงด้านหน้านะครับได้เป็นอย่างดีแน่นอนโอเคนะครับผมสำหรับตัว Underguard ของเราในตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยตั้งแต่ด้านหลังถึงตรงกลางและด้านหน้านะครับผมก็คือป้องป้องกันได้อย่างดีเยี่ยมไร้สนิมน้ำหนักเบาไร้ warranty กับตัวรถเพราะว่าไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็บอกเลยว่าใครที่สนใจนะครับเกี่ยวกับสินค้า EV ของเราตอนนี้ก็ ติดต่อเข้ามาได้เลย อันนี้เขาเรียกว่าเป็นสินค้าใหม่ล่าสุดต้องขอขอบคุณลูกค้าคันนี้ด้วยครับที่เป็น BYD ตัว Atto 3 นะครับ เป็นคันแรกที่ติดในประเทศไทย ติดต่อสอบถามเข้ามาช่องทางเดิมได้เลยนะครับ ก็คือ Facebook นะครับ Instagram หรือ YouTube Channel นะครับผมก็ Autobahn เวบัก Thailand หรือจะเป็น ไลน์ แอดนะครับ สอบถามเกี่ยวกับราคารายละเอียดนะครับผมก็เป็นแอด Autobahn นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ถูกใจสาย อี วี แน่นอน ใครอยากได้อะไรสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยครับผม สวัสดีครับ